สวัสดีวันศุกร์ครับพี่ทุกท่านครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าตัวร้านช่องของผมเนี่ยยังไม่พลาดเหมือนเดิมทุกคนครับเมื่อวานที่ให้ไว้เนี่ยเป็นบาก้าครับเปิดบ้านชนะลาซิโอไปหนึ่งศูนย์ครับก็หวานเจี๊ยบเลยครับของแปลกมันคือของดีก็ยีด้วยครับกับพี่ทุกท่านครับที่ตามแนวทางที่ผมว่าไปให้มาทุกคนเลยครับแล้วสูตรเนี่ยคัดสรรที่แล้วครับเหมือนเดิมเลยทุกคนครับ วันนี้หนึ่งคู่ครับ กดแล้วนอนได้เลยครับโมเมนตัมโคตรดีครับกำแพงเนี่ยมีการปรับไหลขึ้นครับจากปอปาตอนนี้เนี่ยไปเกือบสุดแขนแล้ว แล้วก็จากสถิติที่พบกันช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ย ชนะรวด และก็โมเมนตัมตอนนี้เนี่ยหลังจากฝูงของลีกอยู่ด้วยครับจะเป็นคู่ไหนครับที่น่าสนใจครับพี่ตอนติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับส่วนแนวทางคนอื่นครับที่อยากจะเพิ่มเติมที่มากกว่านี้เนี่ยก่อนใครครับแค่พี่ลองเปิดใจครับตัวกดและนอนจัดหนักๆครับหรือว่าเป็นพวก เอส วี ไอ พี เนี่ยลองเปิดใจตามมาครับวันละหนึ่งตัวสองตัวสามตัวครับผมผิดพลาดยากมากจริงๆครับอย่างเช่นตัวหน้าช่องที่ผ่านมาเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเลยเนี่ยจะเป็นสองตัวสามตัวหนึ่งตัวไม่พลาดเลยแค่เปิดโลกเปลี่ยนครับปัดขวาได้รูปไฟล์เนี่ยมันจะมีคำอธิบายอยู่ทุกคนครับจิ้มตรงนั้นเนี่ยเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันครับสดชื่นครับหวานฉ่ำก่อนใครแน่นอนครับและสูตรนี้เนี่ยไม่ขอพูดเยอะครับสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อตอนต้นเนี่ยวันนี้เนี่ย เป็นคู่จ่าฝูงครับทางด้านของลีกทูครับทางด้านของฮอลแลนด์ครับวันนี้แนะนำครับไว้เลือกเชียร์ทางด้านของโวเลนดอมครับ วันนี้บุกไปเยือนเดนบอร์ดครับแม้ว่าจะเป็นเกมที่ยากครับเพราะว่าเดนบอร์ดเนี่ยมีผลงานที่ดีครับแต่ด้วยจากสถิติที่พบกันตลอดสิบเกมของสุดที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านของโวเลนดอมเหนือกว่าชัดเจนครับอีกอย่างเนี่ยวันนี้ต้องการันตีสามคะแนนด้วยครับเพื่อล้างจ่าฝูงต่อไปครับวันนี้โมเมนตัมโคตรดีกำแพงมีการปรับอะไรขึ้นครับสุดท้ายเนี่ยตัวนี้กดแล้วนอนได้เลยทุกคนสบายใจครับตื่นแล้วถอนตื่นมารับตังค์วันนี้เนี่ยหนึ่งตัวจัดหนักครับไปที่เวลดอมได้เลยทุกคนชอบตามมาสวัสดีครับ